สวัสดีครับผมนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวเดินตามวางลายนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้หยุดขายนะครับผมห่างหายไปนานนะครับผมกับเรื่องรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมได้มารีวิวนะครับผมเรื่องรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็น่าจะกลับมาขายเหมือนเดิมแล้วนะครับผมมีน้อยขายตามน้อยนะครับมีเยอะขายเยอะนะครับผม <laughs> ครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น คางใหญ่นะครับผม นะครับรุ่นคางใหญ่นะครับผมระบบติดตั้งเครื่องใหม่นะครับ เราจะใช้เครื่องนะครับ เราจะใช้เครื่อง 8.5 แรงนะครับผมเข้าไปแทนเครื่องเดิมนะครับผมเนื่องจากเครื่องเดิมนะครับผมผิดปกตินะครับผมการใช้งาน มันใช้งานไม่ได้นะครับผม นี่ระบบติดตั้งของเรานะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับผมติดตั้งเครื่องใหม่นะครับผมใส่แบบระบบสายพานนะครับผม เชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับผมเชื่อมต่อกับตัว เดินทางของล้อนะครับผม นะครับ ติดตั้งเครื่องใหม่นะครับผม เครื่องตัวนี้ก็ราคาน่าจะไม่แพงครับผม สนใจราคาก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์061เบอร์ใหม่ผมนะครับผมเบอร์ 0612090030 นะครับผม หรือ add ID line นะครับผม 061209 นะครับผม 0030 ตามหลังด้วยตัว N พิมพ์เล็กนะครับผมตัว N นะครับผมย้ำนะครับตัว N นะครับ add ID line มานะครับผม จะเห็น รูปโปรไฟล์นะครับผม ใส่เสื้อสีม่วงนะครับ ถ้าไม่ใช่คงไม่ใช่นะครับผม ตัวนี้น่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 30,000 บาทนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรุ่นระบบติดตั้งเครื่องใหม่นะครับ นี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมได้มารีวิวนะครับผม เหลือตัวเดียวนะครับผม อีกหนึ่งเครื่องนะครับผมวันนี้วันที่ 1นะครับผม1 ตุลาคมนะครับผมวันนี้ก็ทางคุณพ่อนะครับผมคุณแม่ได้ไปส่งรถเกี่ยวข้าวที่จังหวัดลำปางนะครับผม ไปส่งรถเกี่ยวข้าวที่จังหวัดลำปางนะครับเดินทางไปส่งเองนะครับผม นะครับใช้รถยนต์นะครับผมไปส่งนะครับเดินทางไปส่งที่ลำปางนะครับผมจากเพชรบูรณ์ไปส่งรถที่ลำปางนะครับผมภาคเหนือนะครับผม ตอนนี้นะครับผมค่าเรื่องค่าจัดส่งนะครับผมทางไปรษณีย์นะครับผม มันค่อนข้างแพงนะครับผม ค่อนข้างแพงเลยนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยส่งทั้งภาคเหนือนี่ 2,500 2,600 นะครับผมตอนนี้ขึ้นไปถึงประมาณถึง 5,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม5,000 กว่าบาททั้งนั้นเลยนะครับผมภาคอีสานภาคกลางนะครับผม